การเดินป่าที่ดี ก็คือการเดินป่ากับแฟนนะคะ
ไปกันค่ะเต็ง
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
เอาไงจะพักไหม เอาได้พูดเองนะ โอ้โห โอ้โห
พี่แก้มให้พูดใหม่
แก ชันไม่เท่าไหร่ เตี้ยด้วย ปวดขาไม่พอปวดหลังอีก โอ้โห ไปกันต่อ
อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว ทำไมกูต้องมาลำบากอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
พร้อมตะโกนว่า และแล้ววันนี้
ก็มาถึง
นัดกี่โมง
นัด
6:30
นัด 6:30
6:30
เรามากันกี่โมง
ถึง
7:30
7:30
และตอนนี้ <laughs> ถึงกี่โมง
ตอนนี้10 โมง
10 โมง
จะครึ่งแล้ว
เราก็ไม่รู้เลยขึ้นตรงไหน
ใช่
จากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย
เขาตีนไก่ เฮ้ยวันนี้แดดออกแล้ว
อันนี้ช่องอะไรนะ
ไม่บอก
ไปไหนอีก
ไป
ไป
ไม่รู้ขึ้นอะไรก่อนเนี่ย วันนี้ขึ้นเขาเรียกอะไรเขาตีนไก่อะ น้ำตก
เขาตี
สลัดไดผาอะไรสักอย่าง
ผาหัวดำเอ้ยผาหินดำ
ผาหินดำโอเค ไปรันช์
การเดินป่าที่ดี ก็คือการเดินป่ากับแฟนนะคะ
ไปกันค่ะเต็ง
มาเร็วมาเร็วป่าสองป่าสอง ป่าสองได้อะไรใหม่ แฟน
ก็ คนก็ไม่เยอะมากนะวันนี้ วันหยุดด้วยนะ เขาก็ไปที่อื่นกันแหละเขาไม่มาลำบากอย่างเราหรอก
เปล่าเขาขึ้นไปแล้วเขาลงมาแล้วเหลือแต่เรา
อ๋อ 10:27
27ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ตอนนี้63เมตร630เมตร
ได้ยินเสียงงูเห่าแล้ว630 เมตร
เฮ้ยเหนื่อยอยู่นะทำไปเล่นไป คือทางมัน ตั้งอย่างเดียว แต่ว่าเป็นทางปูนเดินง่ายสบายใจ ดูยูทูบเบอร์ข้างหลัง คุยกับใคร
คุยกับใครอ่ะ
คุยผู้เดียว
คุยผู้เดียว คือระหว่างทางเขาก็มี จุด พักจุดอะไรแบบนี้
สวยอะ นี่ ว้าย
เมื่อเช้ามาฝนตก แต่ตอนนี้ แดดเปรี้ยงเลย ดีถือว่าดี ขอแค่ไม่เจอฝนเดี๋ยวกล้องเปียก
เพิ่งเริ่มต้น หอบแดกขนาดนี้
อันนี้จะ ชันยาวๆแล้ว ตั้งนี้
นนนพี่นกนนน เดินเที่ยวที่ดี เดินป่าที่ดีต้องมากับใคร
มากับแฟน ไปซะไปไกลไป เดี๋ยวไปฟังนิสัยไม่ดีนี่ บูลลี่คนโสดนายนะ
เออ
เนี่ย หอบแดกก็ดิ
นี่ก็เหลือเหรอ
ดันขวาไป อันนี้มันสนามซ้อมไม่ใช่ ที่เราทำตัวอย่างนี้ ทำตัวเองใช่ไหม มันก็ขึ้นง่ายแล้ว
มันจะน่าทิ่มเหมือน
ถ้าสูตรคนญี่ปุ่นดึงตูดข้าง เฮ้ยมันจริงมันขึ้นง่ายจริงไม่เชื่อลองดู ตอนนี้มีรายงานว่า พบงูเห่าบนเขา ทำอะไรอ่ะ
ของไทยของไทย
ของทอมดีกว่าอย่างเงี้ย
เออ นี่เมื่อคืนกลับมาตีอะไร
ตี 3:30
<laughs>
คนขับรถนอนตีเลย
ตี 2:30แก๊งนอนดึก ตอนนี้คือเหงื่อแบบเต็มหน้า แต่ว่า
ขึ้นไปขึ้นไป
ดูวิวหันไป วิว อย่างประมาณนู้น ที่เราเดินมาจากตรงนี้เส้นนี้ มาแซวละเด็กๆ
ประมาณนี้ใช่ประมาณนี้
อ่า
อืมประมาณนี้
อ่า
มันล้อเลียนมันล้อเลียน ไอ้พวกนี้มันล้อเลียน
อ่า
หรือจะตัดช็อตอุบาทลงให้หมดเลยเดี๋ยวก่อนใครล้อเลียนกู
แต่หนูมีฉากที่พี่เต้น twerk อะ
อ่ะฮะ
Work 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 work
อย่าทำเด็กไม่เคารพ อันนี้คือเราต้องเดินลงแล้วใช่ไหม
ใช่กลับไปที่เดิมเราไปเริ่มต้นที่เขาหัวหมวก
คนละรูทเลย
ใช่ ทุกรูต้องกลับไปที่เดิม
ก็มันเป็นตีนไก่ไง เป็นสามแฉก
อ๋อ
เขาถึงเรียกว่าเขาตีนไก่ มือใหม่เดินได้อันนี้มือใหม่ของแท้เดินได้เลย
มือใหม่กี่โมง
มือใหม่แหละเพราะว่ามันแค่ชันกิโลนึงกิโลนิดๆถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยแหละเดินขึ้นมาเมื่อกี้
โล50ประมาณ
แดดมันร้อนด้วย
ป่ากล้วยภูสอยดาวยังเหนื่อยกว่าอีก
แต่เนอะมันเทียบไม่ได้อยู่แล้วกับตรงนู้น
เอาแค่ป่ากล้วยไงเทียบแค่ป่ากล้วยไง
แต่ว่า สำหรับเอาไว้ฝึกแล้วก็เห็นวิวสวยอยู่
เมื่อไม้โพไม่มีประโยชน์นี่คุณก็ทำอย่างนี้เลยนะคะ มาเป็นดอก โย
คึกชิบหาย เดี๋ยวก็ล้มอีก <laughs> ชอบล้มแล้วสึกวิ่งอีก เอานี้เราพาแดนเซอร์มาด้วย ขอหนึ่งเพลง
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนมาอยู่แดนอีสาน จะเล่นอะไรอย่างงี้ก็ต้องดูด้วยนะ ว่าข้างหน้าข้างหลังมีคนหรือเปล่า
ไม่มีเหงาบอกเลย ลงมาแล้ว เลี้ยวขวา
ขณะนี้เป็นเวลา 11:23 น.
แย่
ไปกันต่อ
เย้
แต่เราก็อยู่บนนั้นมาชั่วโมงหนึ่งเองนะ
เราถ่ายรูปนานอยู่
เดินขึ้นเดินลงไงชั่วโมง
ไม่เราถ่ายรูปนานอยู่เมื่อกี้
ไม่นานนะแค่50 นาทีเอง
นี่เรา ขึ้นฝั่งนู้นมาลงฝั่งนี้ ก็ดีนะคนไม่สวนกัน รถด้วยหรอมั้งใช่ไหม
อาจจะใช่
ใช่
เขาไม่ให้รถสวนกัน ที่การลงที่ดี นี่คนวิ่งเทรลก็สอนมา
เลงตุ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 เลง
จะไปแก้วหน้ามาเลยกัน
เราพาได้ด้วยนะเราผ่านเราก็
ต่อไปเราจะไปไหน
เขาหัวหมวก
เขาหอมมาก
เขา
หัว
หัวหมวกหรือหัวหมาก
ไม่รู้
หัวหมวก
แต่ถ้าหัวนั้นอ่ะ
หัวอะไรนะ
คือคำด่า
ดูเด็กสมัยนี้มันพูดจากันนะคุณ ก็เดี๋ยวไปเขาหัวหมวกใช่ไหม เขาหัวหมวก ไปรูทละชั่วโมง
นี่น่าจะรูทนี้
ขึ้นขวานี่นะ ตรงมาทางนู้นไปอะไรนะน้ำตกสลัดได
ตกสลัดใด
ขวา อันนี้ก็บอกเส้นทางเทรลใหม่อ่ะ ป้ายเขาเขียนมาจาก
อะไร
ถ้าไม่รู้ก็ถามพี่พ่อค้าแม่ค้าเดี๋ยวเขาก็บอก
เราเริ่มตอนกี่โมงดูนาฬิกา
11 ครึ่ง
เราเริ่ม 11:30 เดี๋ยว
10อ๋อแล้วเนี่ย
11
ขณะนี้เป็นเวลา 11:29 ไปกันต่อ
มันคึกนะเด็กมันคึกนะ โอ้โหเปิดมาก็ดันเลย ก็ถือว่าอากาศดีอยู่ นี่เขาให้กำลังใจเราเลย คุณรวยไม่เท่าผมว่าง ข้าคือผู้พิชิตเขาหัวหมวก ยินดีต้อนรับสู่เขากระทิงซ้อมไม่ถึงอย่าทะลึ่งตาม <laughs> นี่ มันไม่ได้เป็นการรบกวนชาวบ้านแต่ว่า เป็นการช่วยเขาทำมาหากินกระจายรายได้กัน ซื้อของเขาแต่เรายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะ ป้ายนี้ เส้นทางวิ่งเทรลใหม่
มันวิ่งใหม่แต่ว่าเราจะไปทางนี้ก่อน
นี่เราไปเขาหัวหมวกถามน้องใหม่กันว่าเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อย
สบายมาก
วิ่งเหนื่อยกว่านี้
จริง
ใช่ที่วิ่งหนีเขาอะ
เออ
ต้องวิ่งหนีเขาเพราะไปวิ่งที่เดียวกับเขาอะไรอะไปดีฝ่า
ยังไงนะ แถวนี้งูตัวใหญ่มาก
นี่ดูไง เด็กใหม่เราบอกชิว
มัน ยากกว่าเมื่อกี้
ชีวิตไม่มีอะไรง่ายหรอก
ต้องเล่นแล้วนะ
เรื่องยากๆเรื่องยากๆกว่านี้เราผ่านมาได้เลย
ไม่ต้องเล่นแล้วพอแล้ว กี่นัดแล้ววันนี้กี่นัดแล้ว ยิงจะตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปถึงหน้าผาตะโกนเลยนะ โอเคหลังจากที่
พูดจริง
ดันเนินเมื่อกี้มา ประมาณ500 เมตร
นั่นแน่
ขาสั่นกันมาเลย
สั่นยังไง
เต้นตลอดทางเลย อันนี้ เขากระทิง
ถ้าเราเลี้ยวขวาไปเขากระทิง
เอาไว้ซ้อมดันเนินไม่มีอะไรเขาบอก ไม่มีอะไรให้ดูเหนื่อยฟรี เพราะฉะนั้นอย่าขึ้นไป นี่ วิ่งเข้าป่ากล้วย
แค่
เพราะฉะนั้นเราไปนู่น
เขาไม่รักอะก็เหนื่อยพอแล้วให้กูขึ้นเขากระทิงกูไม่ขึ้นหรอก
โอ้โหมีปม คือถ้าเดินเหยียบหินก้อนใหญ่เนี่ยสนุกกว่านะ สนุกกว่าทางเมื่อกี้
ใช่สนุกกว่าทางปูนอ่ะ
เพราะหินมันได้แบบได้เล่นได้เหยียบได้เลือก
ได้เลือก
ต้องเลือกอันดีๆหน่อย
บางทีก็เลือก
เลือกไม่ดีก็เสี่ยงอ้าว
แล้วแต่เขาไม่เลือกเราอะ
อ้าวแล้วจะเลือกอะไร
เหี้ยเอ้ย เหี้ยท้อว่ะ
ได้ไหม พี่ท้องไหม
แต่ถ้าเลือกไม่ดีก็ เขาไม่มีคนอื่นแค่นั้นแหละ
อ้าวเหี้ย
สำหรับต้นไม้ต้นนี้ เขามีไว้รับแรงกระแทก <laughs> ใครลื่นลงมา และจับเชือกแดงนี้ไม่ทัน
ก็ชิบหายเหมือนกัน
ตบ เอาไงจะพักไหม
ไปก่อนก็ได้
เอาได้พูดเองนะ
เก่งเก่ง
โอ้โห โอ้โห
พี่แก้วให้พูดใหม่
แก ทุกคนดูข้างบน อีเหี้ย
พี่ ภูสอยดาวรอบสองหนูว่ามันเดินนี่สักสองสามรอบอ่ะ
แล้วค่อยไปอันนี้ซ้อมนะ
เออ
ซ้อมภูสอยดาวนะ
รอบแรกไปแบบ ไม่รู้เรื่องรู้ราวไง
อ๋อ เขามีเชือกให้จับ ไป
เออ
ไหวหรือเปล่าพยักหน้าเนี่ย
Easy
ชิล easy พึกชึบ คาดหวังกับวิว
เชี่ยเขาหลวงเจออย่างนี้ข้างๆทำไงวะเนี่ย ก็อย่างนี้แหละ
เจออยู่แล้วเขาหลวง <laughs> ให้เลือก ระหว่างเดินชันกับเดินไกล กูเดินไกลดีกว่า เป็นไงเจอเนินนี้เข้าไป
กูท้อเลย ไม่ได้มุสาวาปึ้ง
คือ
คำสั่นปึ้ง
ปึ้ ง
เพียงวิปึ้ง
ชันไม่เท่าไหร่ เตี้ยด้วย ปวดขาไม่พอปวดหลังอีก โอ้โห ไปกันต่อ ไปกันต่อ
นี่เนี่ย
เส้นทางสู่แสงสว่าง เย้
ออกไปแต่ขอบฟ้า
ไป
แต่เมื่อโชคชะตา
เดินไป
ไม่เข้าใจ
มองไปไม่มีหนทาง ชีวิตฉัน จะล้มลงตอนไหน ตอนนี้ อย่าเก่งอย่าเก่งวันหลังอย่าเก่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ เหนื่อยมาก โอ้ ดูหน้าดิวะยุงบินแมลงบิน
ที่บิน
โหเราเดินมาจริงเหรอเนี่ย
เหนื่อยไหม
สวยสวยเหมือนใน TikTok เลย เหมือนเดิมเลย
เฮ้ยมันคุ้มค่าเหนื่อยอยู่นะ
สวยเหมือนใน TikTok
คุ้มกับ ที่ดันขึ้นมาเนี่ย แจ๋ว จะลื่นตก เฮ้ยอันตราย โอ้ ดันแบบ สุดเมื่อกี้ ดูวิวดิ นี่ก็ เขาหัวหมวก แลนด์มาร์คของเนิน นี้ดุ ดุเลยล่ะ ดุเพราะว่ามันตั้งแบบนี้เลย แต่ว่าคุ้ม ดูดิเนินภูเขาแบบ เดี๋ยว แก้มกับไอพักดิ พร้อมตะโกนว่า จบได้เวลา ลง ได้ไป318รูปเมื่อกี้ ดูสภาพ โคตรเหม่อลอย ไป เร็วอยู่นี่เดี๋ยวรังผึ้งเกาะ
เพิ่งต่อยตูด
เจียวว่ามึงยังไงเจ็ดดอ
เพิ่งต่อยไข่บวม
เมื่อเลี้ยว
เลย
อันแน่อันนี้นี่เอง <laughs> ที่เสียงดัง
ข้างล่างมีเซเว่น
เป๊ปซี่เย็นๆสักหนึ่งกระป๋อง
มีน้ำเย็นๆให้กิน
มับเขาให้ อุ๊ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังอยู่ เงียบ
เนี่ยมากินกันแล้วก็ไม่เอาไปทิ้งนะ
คือ ขวด M100
คนพวกนี้เคยตัว มาเดินธรรมชาติก็รักษาธรรมชาติกันด้วยนะคะ คนไทย
บ่นอะไรอ่ะ
คนไทยอะไรก็ได้
เออเคยตัวมาเดินป่าทิ้งพลาสติกไว้ ใส่ไม่ดี
ไม้ค้ำมาก่อนสิ ถือไม้มาทำไมเนี่ย
มันถนัดซ้ายมันไม่กล้าลงข้างขวา
ถือไม้จะปล่อยไม้ลอยไว้แล้วไม่เอามาค้ำพื้น
รถไฟบ๊อบ into the farm E I E I O
ไม่เอาเพลงได้ไหม กูท้อว่ะ หดหู่ว่ะ
ยาก
โอ้ยฉันไม่ได้ฮัสซา ดูทางตั้งแบบเนี่ยอันนี้คือถ่ายแบบตรงตัวแล้วเนินข้างหลังมันก็ดูขึ้นไปเห็นไหม อันนี้ถ่ายแบบกล้องตรงเลยนะตรงตัว
คุยกับใครอ่ะ
แล้วดูทางดูนะ ปวดขาแล้วกูยังต้องมาปวดหลังก้มหลบกิ่งไป
รู้ยังทำไมเขาไม่มีใครคบเขาอยู่คนเดียวได้
โอ๊ย เอ้ย วันหลังให้แม่งเดินนำแล้วกูคุยกับกล้องคนเดียวดีกว่า
คนอายุรุ่นเดียวกันเขาไม่นี่แล้วไง อยากมีแฟนแต่แม่ไม่ให้มี เฮ้ยเกินปุยมุย
เตะตัดขาแม่ง
อ๋ออยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว ทำไมกูต้องมาลำบากอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
รองเท้าคู่ละ 3,000 4,000 ถุงเท้าก็ถุงเท้าเดินป่า แต่เดินโคตรจะช้าดูดิข้างหลังก็จะแซงแล้วนะ โอ้โห เก่งอย่างเดียวไม่ใช่ขานะปาก มีความมั่นหน้ามั่นโหนก
พวกไม่มีแฟนก็บ่นอยู่อย่างนี้แหละ
ตอนนั้น ตอนที่เราไปภูสอยดาว
อืม
ก่อนไป ก็มีข่าวเรื่องพี่ลูกหาบ
ทำไม
ใช่ไหมน้าลูกหาบ
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก่อนมาเนี่ย ตลาดใดเขาตีนไก่เนี่ย
คนหาย
ก็มีคนหาย แถวนี้แหละมั้ง
อืม
ลงเนินพาโนแต่ว่าดีเนี่ยเขาเจอแล้ว
ใช
ก็
่
3 วันมั้งอยู่ ก็โอเคปลอดภัยดีแล้วไปเขาหลวงทริปหน้า <laughs> มันจะมีอะไรปะวะ เดี๋ยวข้างหน้า มีร้านขายของละลงมาก็ น่าจะเป็นโค้ก เป๊ปซี่อะไรพวกนี้น่าจะดับกระหายได้ สดชื่น เดี๋ยว เหลือ สุดท้ายก็คงเป็น น้ำตกสลัดไดแต่ว่าน้ำแห้งแต่เราก็อยากเดินไปดูแหละ ตอนนี้ ใช้เวลา3 ชั่วโมง ทั้งพักเดินขึ้นเพราะผมไม่ได้หยุดเวลาเลย เมื่อกี้เราขึ้นไป 11:30
ประมาณนั้น
ตอนนี้ที่เราลงมา บ่ายโมง 50
ไปกันต่อ
เหลือน้ำตก
ขอเสียงหน่อย
ไม่มีแล้วเสียง เดี๋ยวไปน้ำตกสลัดไดต่อจบละสุดท้าย
11เอ้ย
บ่ายโมง 54ดูว่าน้ำตกสลัดไดเราจะลงมากี่โมง
บ่ายโมง 50 ไปกันต่อ
หลังจากที่ ดัน ขึ้นมากัน ถึง จุดที่เป็นลานจอดรถแล้ว บนมีลานจอดรถนะถ้าใครแบบ กลัวไม่ไหวมาจอดข้างบนได้ แต่เรา จอดข้างล่าง โอ้เราเก่ง โอ้เราเก่ง เราสุดยอด ป่าค่อนข้างมืดตรงนี้โอ้ยชัน หูชันคิดถึงตอนขึ้นเลยวะ
ตายแล้ว อันเมื่อกี้ว่าโหดแล้ว
ชันแบบตั้ง
อันนี้โหดกว่า
เดี๋ยวจุ่มน้ำเลยเราไปจุ่มน้ำมาเดินขึ้น ชันจริง
มีน้ำให้จุ่มบอก
ไม่มี ดูความเอียง อ่ะ นี่ผมยื่นกล้องตรงๆ ชนต้นมะละกอเข้าให้ ไหวนะสมาชิก สบาย ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว สู้
เราควรแบบมีไม้อ่ะแล้วก็แบบ
สไลด์ลงไปเลยอ่ะใบไม้ไงหยิบใบไม้ไปดิ
ไป
ตอนนี้คือเสียงน้ำตกดังแต่ว่าไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่า เขาบอกไม่มีนะเมื่อกี้
มีนิดเดียว
มีนิดเดียว
เดียวเขาบอก
ไม่เชื่อหรอกต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ไอ้แกนกลางไม่ดีเร็วๆ หลุดลำธารช่วงนี้อันตรายมากเพราะว่า รองเท้าลื่นมา พื้นก็เนี่ยค่อนข้างเปียก แต่ว่ามันเป็นหินก้อนใหญ่ๆอยู่ พอได้อยู่
ดีแล้วที่เริ่มทีละอัน ดีไม่เริ่มอันนี้ก่อน
เริ่มมีการบ่น
ถ้าเรามันนี้ก็ลงแล้วก็ออกเลย
<laughs> นี่ไงถึงน้ำตกแล้วนี่ไง ถึงแล้ว เห็นน้ำตกแล้ว เห็นแล้ว
นี่ตามโปะ
ไป น้ำตกสลัดได หันมาฝั่งนี้1 2 3ว้าฮับชู ตอนนี้ฝนตกแล้วเราก็ ต้องกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกล้องเราเปียก บ๊ายบายฝนตกสลัดไดบ๊ายบาย เดี๋ยว ดันเนินมา สิ่งที่แก้ได้ เจเล่
แต่เขาไม่สปอนนะ
แม่ง
ไปน้ำตกฝนตก เดินออกแดดออก
ประหลาดชิบหาย แต่ว่าดีนะ ที่อื่นฝนไม่ตกเลย ตกแค่น้ำตกมันก็ได้อารมณ์อีกแบบ
ดีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่ไงมันจะลื่นเนาะเดินลำบาก
แต่ตอนนี้กล้องเป็นฝ้าหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไปแล้วกลับแล้ว จบแล้วครับเขาตีนไก่ใช้เวลาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ5 ชั่วโมงกว่าๆนะ
ใช่
เหรอ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้ ตรงนี้ตรงไหนตรงนี้
ตอนนี้เวลา 16:12 น.
เริ่มเดินเราเริ่มเดิน10:30ไง
จบแล้ว ใช่ จบแล้วครับ
เดี๋ยวดูเวลาว่ากี่ชั่วโมงกี่นาที
ไว้พ้อกันใหม่เด้อ
<laughs>
ส่ำนี้ละ
ต้องนี่ล่ะ
ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะ
แต่ว่าเริ่มเดินจากผาหินดำก่อน
ในแต่ละอัน
เหมือนเป็นการวอร์มขา
ผาหินดำใช่ไหม
ใช่ไหม
ผาหินดำแล้วก็
ผาหินดำ 1.5 กิโล
ผาหินดำ
เขาหัวหมาก
แล้วก็เขา
หมวก
หมวก
หัวหมวกไปเขาหัวหมวกอันนั้นจะชันหน่อย
เอาหัวหมวก ชันหน่อย
แล้วก็น้ำตกสะดัดใดชันสุดๆเลย
แล้วก็ น้ำตกสลัดไดอันนี้คือ ลากดันอย่างเดียวขึ้นบน
ใช
มัน่เอาผากับเขามารวมกันเป็นที่นี่
เออ
ป่าแรกกันไง
ใช่เหมือนเอาสองอันมารวมกัน
ใช่
ป่าแรกกันไงสนุกไหม
ป่าแรกคือชิลมาก เจอกันป่าสองค่ะทุกคน บ๊ายบาย
เป็นไงป่านี้
เจอกันป่าสามค่ะ บ๊ายบาย
เอ้ยนี่ขิงนี่ว่ะ ขิงน้องขิงน้องไงป่าสามเอ้ย
<laughs>
จบแล้วตอนนี้ ก็ ป่าแรกของไอซ์ แล้วก็อันนี้นับเป็นป่าไหม
ก็นับอยู่นะเดินมันก็ได้อยู่นะ
ป่า
โอ้
เป็นการ
มี
โห
ซ้อมเดิน
ชันมีหินมีเรียบมีเนิน มีทุกอย่างเลย
เมื่อกี้เดิน5 ชั่วโมงกว่าประมาณ11หรือ12 กิโล เมื่อกี้ใช้เวลาเดินไป5 ชั่วโมง50 นาที 12.30 กิโลเก็บทั้ง3แง่ง
สามรู้สามรู้
3รูท
เรียกให้มัน
ก็ ถือว่ามือใหม่เดินได้ไหมได้ ถ้าไม่ไหวก็มาพักได้มันไม่ได้แบบขึ้นไปแล้วมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันมีทริคอย่างหนึ่งคือไปน้ำตกสลัดไดอ่ะเอาเท้าแช่น้ำอ่ะมันช่วยได้เยอะเลย
ใช่น้ำเย็นๆเหมือนเราเดินสองรูทมาแบบร้อนเท้าแล้วไง
นะ ใช่ใช่
รูทอะไรนะอันที่สองคืออะไรนะเขาหัวหมวก
ไม่รู้นะ อันแร
เขาหัวหมวก
ไม่เขาหัวหมวก
กไปอะไรก่อนนะ
ผาหินด
ผาหินด
ผาหิน
ำ
ำ
ดำ2
เขาหัวหมวก
หัวหมวกแล้วก็มาจบที่
แล้วเขาหัวหมวกนี่แบบร้อนร้อนเท้าเลยอะตอนลงอะเพราะแบบชันมาก
สลัดได หัวหมวกชัน ก็ใครอยากซ้อม ไปเดินป่ามาที่นี่แนะนำว่า
มือใหม่เดินได้
เดินได้โอเคแล้วก็
มันเดินได้ มีร้านค้าระหว่างทาง
มีร้านค้าระหว่างทางใช่ดีมาก
ดีเลย
จุดพักมีให้
มีเซเว่นครับ
ทางดีมีเซเว่น
เยี่ยม
<laughs>
ก็สำหรับทริปนี้ก็สนุกสนานกันไปแต่ทริปหน้าไปกันเยอะหลายคนอยู่แต่ไม่บอกหรอกว่าที่ไหน
เจงเจอกันได้คลิปต่อไปครับ
ครบไหม เพราะว่าเจเขาจะเป็นคนที่ อะไรนะดิวรถดิวนู่นดิวนี่
อืม
ต้องให้
ไม่ได้อยากทำ
เป็นหน้าที่ นี่หน้าที่ช่างภาพไงเป็นหน้าที่นี้เดี๋ยวต่อไปหาหน้าที่ให้ไอ้ก่อน ไม่ไป
ไม่ไปหน้าที่คือไม่ไป
โอเค
เย้
สนุกไหมสองคน
สนุกมาก
สนุกมาก
แล้วก็เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยแต่สนุก
มาก
เหนื่อยแต่สนุกก็ ไว้เจอกันใหม่ ใน อีกไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้ละ
สองอาทิตย์
อีก 2 อาทิตย์ไง
สองอาทิตย์
อย่าไปบอกเขาที่
อ๋อ
ไป
ไหนอี
<laughs>
หนูพอเลย วิ่งเดินเฉยๆไม่พอเดินจับมืออีกหนูพอเลย จนมาเห็นกับตาจนพอใจมาเจ็บ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มี
ใส่สาวเองด้วย <laughs>